ไม่
มิวฉันอยู่ทางนี้
มาเกาะแกะอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ไปพ้นเลย
พี่สาว
น้องสา ว ในที่สุดเธอก็มาได้สักที ฉันชวนเธอเป็นล้านรอบได้แล้วมั้ง
โชคดีที่หนึ่งในล้านของรอบนั้นฉันก็ดันอยากมาเที่ยวในเมืองเน่าๆนี่พอดี
เธอไม่เคยมาที่นี่เลยสักครั้งนี่นะ มาเถอะ วันนี้ฉันมีเวลาให้เธอทั้งวันเลย
ว้าวทั้งวันเลยเหรอ เธอไม่ได้ไปหาเจ้าชายนั่นแล้วขึ้นไปฆ่าล้างโคตรคนบนโลกหรอกเหรอ
ไม่ล่ะ ช่วงนี้งานเข้าไม่เยอะ เพราะงั้นหนุ่มๆเขาจะจัดการกันเอง
แม่ฉันนี่ special ซะจริงเลย เริ่มที่ไหนกันดี
เริ่มจากสปาแล้วค่อยไปช้อปปิ้งแล้วกันนะ ไม่ได้จะว่านะแซล แต่เธอเหม็นอย่างกับขี้หมูเนี่ย
ไม่ค่ะอีลาตัวฉันอาบน้ำมาดีแล้วย่ะ โอ้โหเหม็นโอ้ เดี๋ยวไม่ใช่เธอพูดถูกกลิ่นแม่งขี้หมูชัดๆเลย
มาเถอะ มาระเบิดภูเขาเผากระท่อมกัน
ตุ๊ซี่ออกลุยอีดอก สรุปคือเธอจ่ายตังค์เพื่อแช่โคลนเนี่ยนะ
ก็นะ มันเป็นโคลนแบบพิเศษน่ะ ผ่อนคลายดีออกแซว
ดิฉันไหมค่ะ หืม
เฉยไป
หืม
ดีวีเบอร์
ตัวนี้เลิศค่ะ
ว้ายเหมือนลิซ่าเป็นกระเทย
ชิบหายหมดแล้ว
เด้งเด้งดีๆมาปี้กันสักทีไหมจ๊ะน้อง
เฮ้ย
โอ๊ยไม่เด้งไม่เด้งโอ๊ย
อีอ่ะ ฮะ
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าแต่ต้นตีซะไอ้สัตว์ สุดจัดเลยพี่สาว ชน
เห็นมาสนุกสุดๆเลยเนาะ ฉันบอกแล้วว่าเธอต้องชอบ
เออสงสัยที่นี่คงจะไม่แย่เท่าไหร่หรอก
<laughs> ไม่แย่เหรอ สุดยอดเลยตั้งหาก
อ่าฮะ
วันเดียวยังไม่พอด้วยซ้ำ ยังมีอะไรน่าตื่นเต้นตั้งเยอะแยะให้เราไปทำ
เฮ้ใช่แบบว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นเยอะแยะไม่แปลกที่พี่จะไม่ยอมกลับบ้านมาหาพวกเราเลย เชี่ยหลุดปาก เฮ้ย
อะไรนะ
พี่รู้ไหมที่วงแหวนแห่งโทสะมีแต่ดินโคลนที่โล่งๆน่าเบื่อ ขับเจริญเจริญยังไม่มีด้วยซ้ำทำไมต้องไปเยี่ยมด้วยจริงไหม
ตอนเทศกาลจัดเก็บเกี่ยวฉันก็ไปนี่
ก็แน่สิก็พี่มาทำงานของพี่นี่พี่โผล่ไปพร้อมกับเจ้านกหัวสูงหัวหน้าจอมเห่อหมอยกับผัวตัวน้อยสุดนุ่มนิ่มของพี่แล้วก็ หนูไม่รู้สิ หนูแค่ไม่เห็นว่าตัวเองจะเหมาะกับชีวิตศรีวิไลที่พี่สร้างตรงไหนเลย
แซล ฉันเสียใจ เกิดเรื่องมากมายขึ้นที่นี่ แล้วฉันก็ยุ่งมากเลย
พี่ไม่คิดว่างานที่บ้านหนูก็ยุ่งขึ้นเหมือนกันหรือไงนับตั้งแต่พี่จากบ้านมา หนูแทบต้องลงงานคนเดียวเลยนะ <sighs> พูดจริงๆนะพี่วันนี้มันสุดยอดมาก ยิ่งกว่าสุดยอดด้วยซ้ำ ทำให้หนูนึกถึงวันเก่าๆที่เราอยู่ด้วยกันแบบนี้แทบทุกวันก่อนที่พี่จะจากมาหนูแค่ไม่อยากนึกถึงเลยว่าเราต้องรออีกนานแค่ไหนกว่าเราจะได้เจอกันอีก
ใช่ พี่ก็คิดถึงเธอเหมือนกัน ในใจพี่ยังมีที่ว่างให้น้องรักเสมอนะ SALLY MAY พี่ขอโทษจริงๆที่ไม่ค่อยได้กลับไปหาเลย แต่พี่จะพยายามนะ แต่รู้อะไรไหม เด็กๆที่นั่นก็โตกันมากแล้ว ทั้งพ่อและแม่ต่างก็มีคนที่ช่วยงานมากกว่าแต่ก่อน เพราะงั้นเธอก็ควรแวะมาบ่อยๆนะ
หนูว่าก็ไม่เลวเหมือนกันนะ
เอ้ย
เฮ้ย อีนี่จะเอาเหรอ
อ๋อ
มา
มานี่มาฆ่าพี่อะไรน้องรัก
ฮ่า ฮ่าฮ่า อ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า อืม